มันหัวเราปะวะ สแกนแล้วสแกนแล้วสแกนมาแล้ว เจอแล้วโอ้โห
โอ้ข้างนอกข้างนอกข้างนอกเต็มเลย
สี่ตัวเลยสี่ตัวเลย ใกล้เรามีใกล้เรามีใกล้เรามีเจอแล้วตัวหนึ่ง
ก็เรามีไม่สูนะ
น็อกหนึ่ง
สวย
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ทางซ้ายหลังรถตู้มั้ง รอรอรอ หามุมหามุมหามุมเจอแล้ว เอ้ามันตายหมดแล้วนี่ มันโดนตีใหม่ยิงเหลืออีกสองตัว กด finish เลย อันนี้ bot นี่หว่า แสดงว่าผิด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 ตัวแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ตรงที่เองอยู่คนใช่ไหม
ใช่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 
มีเสียงปืนมีเสียงปืนมีเสียงปืน กด finish ไว้ก่อน
โอ้ยโดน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 หลังยิงโดนหลังยิง
bot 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 ตาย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 อีกตายอีก
หลังยิงผมไกลๆอ่ะ จากไหนไม่รู้
น่าจะ bot bot ปะวะ
บอดตายบอดตายบอดตาย
สวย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  อันนี้ใช่ปืน bot ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยซัดกูเจ็บจัดเลยเหี้ย
โอ้โดนบอทยิง อืม
ล้มเหรอ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม เดี๋ยว repair แป๊บนึง
เอ้าผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บเจ็บจัดเลย
อ่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน มีคนอยู่บน lighthouse อ่ะเดี๋ยวมันก็ลงมา อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย player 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 น็อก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  น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ตรงผมตรงผมตัวตรงผมตัว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก หิวก่อนหิวก่อน ไอ้เหี้ย cancel ยังไงวะ
ล้มล้มล้ม ผมล้มแล้ว
โอเค
แท็กซี่ตรงผมเลย
รู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้วละ
อ๋อตาย
เฮ้ยมันไปทางอื่นแล้วนี่หว่า เหี้ยเอ้ยอกดำ อุ้ยโอ้โหไม่เอา Impact Nade โยนไอสัตว์เอ้ยโหแล้วกู cancel heal ตอนตอนเมื่อกี้ไม่ได้ไง เจอละเจอละใช่ป่าวะบอทหรือคนวะ
เออนั่นแหละ
เจอ เจ็บละเจ็บหนักละเจ็บหนักละ เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด อะไรเล่นลีนเล่นลีนเทคนิคนี้กูเจอมาก่อนแล้วไอ้หนู
เอาแล้ว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรีได้เลยเดี๋ยวเราจะวิ่งใส่คนกันสแกนเนอร์มาละ เฮ้ย ไปใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลัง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 ยิงมาหลังยิงมา เฮ้ยหลังมันเป็นบอทนี่ว่ะไอ้นั่นน่ะหน้าโอ้โหสองตัว โอ้ยสองทีมลุยบวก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  ในเวลามันแล้วเว้ยรอบนี้กินไก่ว่ะ
เก็บยาว
โอ้โอ้ โอ้บอทยิงบอทยิงไอ้เหี้ยบอทพองตาย กูจะไปยิงคนไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับกู
เป็นบ้านยาวเลย ดู อะไรยาวหมด
The fuck ที่อะไรตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งแล้ว
ไม่รู้เหรอ
ผมยิงได้ตัวหนึ่งแล้ว
รู้เห็นเลือดเหรอ
ตายสองตายสองหมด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  เชี่ยผมวิ่งไม่ออกไอ้เหี้ยเสียเวลาชิบหายเลย
เอาเอาเอาใหญ่ผมไปก่อนไหม
อ่าขอขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย ไอ้เวนเอ้ยไหนแล้ว
บอดไม่งแรงกว่าผมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้วคนละเจอคนละเจอคนละเจอคนละเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ผมเย็นได้ผมเบ็ด
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายผมมีซ้ายผมมีซ้ายผมมีไอ้ยันปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดแยกแยกกันอยู่แยกกันอยู่
ระเบิดระเบิด
มันโยนมันโยนโยนเข้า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  น็อกแล้วน็อกน็อกน็อก เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ในบ้านนะตัวหนึ่งอยู่ในบ้านอุ้ยมันมันตามยิงผมมันตามยิงผม
君の虜
เอ้าคุณยิงมันตายเหรอ เอ้าบอทยิงมันตาย
君の虜。
เฮียบอทเทลบอทเทลชีวิต ว่าบอทชั่วชีวิตเฉยโคตรฮา เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> ถ้าเรามีงานป้อนมันตลอดมันคงมาอยู่มันคงจะมาทางกับเราเลยละ
One dead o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 ne dead เจอละ
พวกนี้มันโง่มากไปเล่นแอปอะไรนะมึงเห็นแอปอันนั้นไหมแอปที่มันคุยกับต่างชาติอะ
แอปอะไรวะ
ฮะ
แอปอะไรวะ
ที่มันเล่นกันไง ไม่มันกวนตีนมันเหยียดสีผิว เป็นกูนี่โดนเหยียดสีผิวนะมึงเสร็จเลยนะ พวกเยอรมันเหยียดสีผิวเป็นกูนี่เฮียไอ้ตอมพิลเลอร์ด่าเลย มึงกลับไปล้าง